สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการบันทึก ยอดยกมาของลูกหนี้รายเดือนนะคะ ไปที่ระบบลูกหนี้นะคะ ไปที่ Workflow นะคะ เลือก Set Balance Data นะคะ จะเข้ามาที่เพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมานะคะ ประเภทเอกสารเป็น SI นะคะ เล่มเอกสาร 0001 นะคะ ขายเชื่อสินค้านะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะ กด F3 เพื่อทำการเพิ่มนะคะ ค่ะ เลขที่เอกสารเป็น 0000 นะคะ เลขที่อ้างอิงเป็น 99801 นะคะ วันที่นะคะ เป็นวันที่ 10 เดือนธันวาปี 57 ต่อไปชื่อแผนกนะคะ เราจะมาใส่ชื่อแผนกนะคะ รหัสแผนกนะคะ เราจะใส่จุดและ Enter นะคะ เราจะใช้ระบบแผนกไม่ระบุนะคะ ต่อไปเป็น รหัสลูกหนี้หรือเจ้าหนี้นะคะ เราจะมาที่ชื่อนะคะ เป็นบริษัทบุปผานะคะเราจะใส่ บอใบไม้ไปนะคะ กด Enter นะคะ ก็จะมีรายชื่อลูกค้านะคะ ขึ้นมาให้เลือกนะคะ เลือกบริษัทบุปผานะคะ ดับเบิลคลิกนะคะ หรือ Enter นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาบันทึก ยอดเงินยกมาสุทธินะคะ เป็น 28,000 บาทนะคะ ค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณ ยอดเงินก่อนแวตและมูลค่าแวตให้อัตโนมัตินะคะ สำหรับประเภทแวตนะคะ เราเลือกเป็นประเภทหนึ่งนะคะ คือ 7% นะคะ แวต แยกนอกนะคะ หน่วยเงินในที่นี้ เราจะ ใช้หน่วยเดียวนะคะ ใส่จุด Enter นะคะ เลือกหน่วยเป็นบาทนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนก็คือ 1 นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราลงรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว เรากด F10 เพื่อทำการบันทึกนะคะ ค่ะ โปรแกรมก็ได้บันทึกข้อมูลให้แล้วนะคะ กด Escape เพื่อออกจากโปรแกรมนะคะ กด Yes นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นเลขที่ 00001 นะคะ เลขที่อ้างอิง 99801 นะคะ วันที่ 10 เดือนที่ 12 ปี 2557 นะคะ บริษัทบุปผานะคะ จำนวนเงิน 28,000 บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape เพื่อออกเลยค่ะ ค่ะ มาที่เมนูเพิ่มและแก้ไขข้อมูลนะคะ กด Cancel ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การบันทึกรายการ Invoice เนี่ยขายยกมาต้นงวดนะคะ